มาจ้าพี่น้องลาบปลา Rotbarsch พี่น้อง เนื้อปลาชนิดนี้มันสิคล้ายปลาดุกบ้านเราแต่มีความมันนิดแต่ความมันน้อยกว่าปลาดุกจ้าพี่น้อง แซ่บจ้าไปรับชมรับฟังวิธีทำจ้า
เพื่อนยายวีจะลาบปลายายวีใส่ปลานี่จ้าเพื่อนวีละมันเนาะ Rotbarsch พี่น้อง ยายวีว่ามันคือปลานิลจ้าเอามาเฮ็ดน้ำน้ำยาก็แซ่บเด้อพี่น้องปลานี่จ้าเอามาเฮ็ดน้ำยามันคือปลานิลจ้าฟูฟูอองลองจ้าพี่น้อง เนื้อปุยๆเลยจ้า ยายวีเปิดไฟมันมืดจ้าพี่น้องเพราะว่าอันนี้ มันมีเสียงแดดจ้า รอละลายปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายวีก็สิเอา สิต้มจ้าพี่น้องสิต้มปลาพี่น้องบ่ต้มปลาพี่น้องก็อั่นเอาไปปิ้งใส่เตาอบก็ได้จ้ายายวีอั่น ต้มเอาจ้าพี่น้องต้มใส่น้ำปลาแดกเอา ตำบัดนี้จ้าพี่น้อง ตำแล้วก็ปรุงรสข้าวคั่วหัวหอมเฮานี่แหละจ้าไปรอฟังรอชมน้องเครื่องลาบเฮาจ้า อันนี้ข่าสดยายวีได้ข่าสดมาจากร้านเอเชียจ้าข่าสดหัวหอม จ้า เดี๋ยวรอปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอปลาก่อนจ้ายายวีอั่นต้มน้ำเดือดๆพี่น้องจะเอาปลาลงแล้วจังสิบ่เหม็นจ้ามันเหม็นคาวพี่น้อง ยายวีสิเฮ็ดแบบตำใส่ครกเอาจ้า บางคนเพิ่นฟักเอาก็ได้เนาะยายวีสิตำเอาจ้าพี่น้องสิตำเอาจ้า รอมาเบิ่งกันจ้าพี่น้องได้ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงลาบเฮาก็ข้าวคั่วพริกป่นจ้า ข้าวคั่วใหม่ๆเลยพี่น้องแล้วก็ อันนั้นมันสิคล้ายๆน้ำพริกหม่าล่าพี่น้อง พริกหม่าล่าล่ะจ้ายายวีว่าเนาะแล้วมันสิมีบักแควนอยู่ในนี่แม่พี่น้องมันเป็นของคนจีนยายวีเคยกินแล้วมันแซ่บจ้า เอาใส่ลาบพี่น้องเอาใส่ลาบใส่ก้อยเนื้อโหสุดยอดจ้า แล้วก็ ใบมะกรูดจ้าพี่น้องต้นหอมซอยมะนาวบีบ ยายวีสิปรุงด้วยด้วยผงชูรสแค่นั้นจ้าพี่น้องเพราะว่าต้มน้ำปลาแดกจ้างเฮาลาบปลาดุกอยู่บ้านอันเฮาน่ะจ้าพี่น้องย่างปลาดุกมาดีๆเนาะย่างปลาดุกมาเรามาตำใส่บักม่วงใส่ข่า ใส่ใบบักกูดบักนาวบีบข้าวคั่วหอมๆลงเสียคืออยู่บ้านเฮาน่ะจ้าพี่น้อง แค่นี้ก็สุดยอดเลยจ้ามาจ้ามา ตำกันเลยเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องยายวีอั่นตำเรียบร้อยจ้า ขออภัยเรื่องกล้องนะตำเรียบร้อยพี่น้องมันจะมีก้างและปลานี่พี่น้องเก็บออกจ้า เก็บออกจักหน่อย แล้วก็อันยายวีขอตัวเอาข้าวคั่วใส่แล้วก็พริกลาบใส่แล้วยายวีใส่อันใบมะกรูดลงไปจ้ากับข่าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวโคเลลาบกันเนาะยายวีเก็บก้างออกก่อนจ้าจ้าพี่น้องยายวีลาบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งจ้าผลงาน มันจะคือปลาดุกพี่น้องเฮาใส่ข่าใส่หยังลงไปเนาะข่าอ่อนซอยนะจ้าเห็นบ่มันจะคือปลาดุกมากเลยพี่น้องยายวีเฮ็ดกินดูจ้าตอนแรกบ่รู้ไงค้นพบพี่น้อง ค้นพบเอามาตะเฮ็ดน้ำยา เอามาเฮ็ดใส่ซั่นดอกตำพี่น้อง ขาดบักม่วงอย่างเดียวจ้าบีบบักนาวเอาพี่น้อง บีบบักนาวเอามันคือลาบปลาดุกแห้งๆบ้านเฮาเลยจ้าพี่น้องนี่ วีมักกินลาบปลาจ้า เห็นบ่ นี่เดี๋ยววีตักใส่จานให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ยหิวข้าวมาเด้อจ้าเด้อ
น้องมาจ้า
ลาบปลาเสร็จแล้วพี่น้อง ลาบปลาหอมข่าหอมนั่นมากเลยใบมะกรูดหัวหอมหอมมากเลยพี่น้อง มาผู้ใดอยากคุยนำยายหวีจ้า จ้ายายหวีบ่ได้เอาซ้อนมาเลยพี่น้อง เห็นบ่ เนื้อปลามันแห้งพี่น้องปลามันแห้งปลาเนี่ยเอาเฮ็ดลาบลาบปลาดุกจ้าปลาดุกเฮามาลาบมันก็หลายขั้นตอนแล้วก็มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันอันเฮาหาปลานี่ได้ง่ายกว่าปลาดุก นอกจากเฮาจะไปร้านเอเชียเฮาก็ได้ปลา ปลาดุกมาเนาะบ่ล่ะจ้าพี่น้องเบิ่งเพียเป็นตาแซ่บบ่จ้า แซ่บมากเลยนะพี่น้องเฮ็ดกินจ้า พี่น้อง ยายหวีคุยให้เบิ่งจ้า อืม แซ่บมากพี่น้องเอ้ยปรุงรสนัวๆเลยจ้า แล้วหวีใส่เครื่องลาบของคนเยอรมันเพิ่นเอ้ยของเอิ่ม ทางจีนเพิ่นเนาะ อะไรนะเขาเรียกหมาล่านะจ้ะมันคล้ายๆหมาล่าบ่ใส่ก็ได้พี่น้อง บ่ใส่ก็แซ่บแต่ว่ายายหวี มักกินมะแขวน ลาบคล้ายๆทางอันเหนือจ้ะมันแซ่บ อืม เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง ยายหวีกินบักพริกกลับเอาไงจ้า แซ่บมากเลยพี่น้องเด้อ มาจ้ามา มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำนะเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า